พระสายแม่ตาเมตตาแห่งลุ่มน้ำแม่กลองอ่ะมีอยู่องค์หนึ่งเดี๋ยวจะแนะนำสั้นๆแล้วกันนะครับพี่ๆนี่ ได้มาดีใจมากนะครับได้มาดีใจมากนี่ นะครับ พระผงหลวงพ่อเหลืองวัดตาด้วง อ่าผมเชื่อว่าใครหลายๆคนน่าจะไม่เจอมานานมากแล้วนะพี่ๆนะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมซูมให้นิดนึงนะครับจะได้ไม่ต้องลงกล้องกันนะฮะ ก่อนอื่นอันดับแรกพระผงดูให้เก่าไว้ก่อน ยังไงท่านปลอดภัยแน่นะครับท่านปลอดภัยแน่ๆนี่แบบนี้ นะครับ เป็นพระพิมพ์ปางมารวิชัยพิมพ์รัศมี เนื้อผงเก่านะครับ อ่ะหลวงพ่อเหลืองวัดตาด้วงมันเป็นใครนะครับนี่ ตามประวัติ นะตามประวัตินะ เป็นพระในยุครุ่นราวคราวเดียวกับท่านสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสี การสร้างพระผง แนวเดียวกันกับหลวงปู่อ้นวัดบางจากเลย นะครับนี่ หลวงพ่อเหลืองวัดตาด้วงเนี่ย ท่านเป็นพระเกจิยุคเก่า เรียนรู้ด้านคาถาอาคมและยังเป็นหมอยารักษาโรคได้อีกด้วยนะครับ จนหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี ให้คำยกย่องว่าท่านเป็นสุดยอด เกจิอาจารย์ ผู้เลืองนามในด้านการ รักษาและเป็นหมอยาด้วยนะครับ นี่ แล้วในสมัยก่อนย้อนไปเมื่อสามสิบปีก่อน มีเศรษฐีท่านหนึ่ง รับซื้อ พระผงหลวงพ่อเหลืองวัดตาด้วงในราคา หนึ่งหมื่น บาท ทุกสภาพ เพราะเขาทราบดีครับว่าพุทธคุณของหลวงพ่อเหลืองวัดตาด้วงนั้นชะงัดนักผมบอกเลยนะ เอาว่า พระปิดตาพ่อแก้วเครือวัน ที่ว่าแน่ๆเนี่ย พุทธคุณไม่ได้แพ้กันเลยนะพี่ๆพุทธคุณไม่ได้แพ้กันเลยนะครับ น่าใช้น่าเก็บ บางคนจะนึกใช่ไหมหูมีของดีขนาดนี้เป็นเมตตามหานิยมขนาดนี้เป็นมหาเสน่ห์ขนาดนี้ต้องเอาไปฝนให้ผู้หญิงกินนะครับ แต่จริงๆแล้วคนโบราณเขาบอกอย่างนี้เลยนะว่า มึงจะไปฝนทำไมให้มันเสียของนะฮะ แค่มึงใส่ พระองค์เนี้ย แล้วไปเล่นน้ำที่ต้นน้ำเนี่ยสาวๆปลายน้ำเนี่ย ก็ยอมมาศิโรราบต่อเองแล้ว ขนาดนี้เลยนะ นี่เป็นคำกล่าวบอกเล่าของคนโบราณโบราณนะครับพี่ ว่าพุทธคุณของหลวงพ่อเหลืองวัดตาด้วงเนี่ยเป็นเมตตามหาเสน่ห์ ไม่แพ้วัตถุมงคลของ หลายๆสำนักเลย นะครับแบบนี้ นะ อ่ะดูดิดูความเก่าเนี่ยพี่พี่ เนี่ย พิมพ์ของเขาจะคล้ายกับพระคงนะฮะคล้ายกับพระคงนะ เนี่ยพี่พี่ดูเห็นไหมครับ เนี่ยตัดขอบแบบโบราณเนี่ยพี่พี่ดูมันจะมีเส้น นะครับเนี่ย อ่ะ เนี่ยครับเรื่องราวสั้นๆนะเรื่องราวสั้นๆ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเมฆสาธุพระเครื่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ